สวัสดีครับ พบเจอกันอีกแล้วครับกับเตอร์ดินลำธารตัวเลขนำโชค อี พี สอง อี พี นี้ก็คือจบเลยนะครับ ก็จะมีตัวเลขนำโชคสามตัวท้าย กับหกตัวรางวัลที่หนึ่งสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ลองดูลองชมดูครับ เพื่อตัวเลขนำโชคของเตอร์ดินลำธารจะไปตรงกับตัวเลขในใจของพี่ๆเพื่อนๆนะครับ วันนี้เราก็จะมาสรุปสามตัวท้ายครับสามตัวตรง สามตัวท้ายนะครับ ซึ่ง อี พี แรกเราก็ให้มา หลักร้อยก็คือเก้าครับ หลักหน่วยก็คือหนึ่งครับเหลือแต่หลักสิบครับ สำหรับ อี พี สอง นี้เราก็จะให้หลักสิบล้วนๆครับเราจะให้หลักสิบกับ รางวัลที่หนึ่ง หกตัวเลยนะครับ ลองดูครับลองไปเสี่ยงโชคดูนะครับเผื่อว่าตัวเลขนำโชคของเตอร์ดินลำธารนี้จะตรงกับ ตัวเลขนำโชคของเพื่อนๆพี่ๆครับถ้าตรงกันก็ใส่เข้าไปเลยครับเต็มๆครับ เราจะมาให้หลักร้อยนะหลัก หลักสิบนะครับไม่ใช่หลักร้อยนะครับหลักสิบครับ เพราะหลักร้อยก็มีแล้วครับหลักร้อยก็จะมีเก้า แปด เจ็ด หก สี่ สี่ สอง หนึ่ง สาม ห้า ส่วนหลักหน่วยก็จะเป็นหนึ่ง หนึ่ง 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 เก้า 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 เก้าครับเหลือแต่ หลักสิบครับหลักสิบครับ นี่ก็คือหลักสิบของเรานะครับ จะตรงกับตัวเลขที่มีอยู่ในใจของ เพื่อนๆหรือพี่ๆหรือเปล่าครับ ถ้าตรงก็ จัดเต็มกันไปเลยครับ งวดนี้ครับ ตัวเลขนำโชคของเตอร์ดินลำธารนี้ก็จะ มีไม่เยอะครับมีไม่เยอะครับ มีก็แค่สองตัวครับแต่ข้างหน้านี่ก็คือ ให้เพื่อนๆไปเลือกเลือกเอานะครับว่าจะ เอาตัวไหนหรือว่าจะชอบตัวไหนครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เพราะบางงวดก็ เข้าเต็มๆบางงวดก็ เฉียดครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการดูการชม และการเสี่ยงครับ นี่ครับที่ตัวเลขนำโชคของเตอร์ดินลำธารนี่ก็ ให้ห้ากับหนึ่งครับ ส่วนตัวข้างหน้านี่ก็คือให้เลือกเอาครับว่าชอบตัวไหน หรือคนไหนชอบหมดก็เหมาหมดได้เลยครับ นี่ครับ ก็ครบสามตัวท้ายแล้วครับ ก็จะมี เก้าห้าหนึ่ง แปดห้าหนึ่ง เจ็ดห้าหนึ่ง หกห้าหนึ่ง และก็สี่ห้าหนึ่งครับ ส่วนสามตัวท้ายอีกห้าชุดนี้ก็จะเป็นนี่ครับ ตรงกับตัวเลขในใจเพื่อนๆพี่ๆหรือเปล่าครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและการเสี่ยงนะครับ การลงทุนคือการเสี่ยงครับ บางงวดนี่ก็เข้าเต็มๆเลยนะครับ แต่บางงวดนี่ก็เข้าสองตัวครับงวดนี้คิดว่ามาเต็มๆแน่ครับ งวดนี้ครับ ไม่เสียหายครับ ไม่เสียหายแล้วก็ไม่เยอะไม่หลายตัวด้วยครับ เผื่องวดนี้จะมีคนเป็นเศรษฐีคนใหม่ครับ ก็จะมีสองชุดครับ ชุดแรกก็คือห้าหนึ่ง ชุดที่สองนี่ก็คือศูนย์เก้าครับ ศูนย์เก้า ศูนย์เก้ากับห้าหนึ่งครับ แล้วเราก็จะมีหกตัวครับ ให้กับเพื่อนๆ พี่ๆ ไปลองซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลดูนะครับ หาให้ได้นะครับ หกตัวครับ ถ้าใครหาได้ก็ยุคนี้ก็หาง่ายครับ ถ้าใครมีกระเป๋าตังค์ครับ ก็ไปกดเอาในกระเป๋าตังค์ได้นะครับ ถ้าใครมีแอปกระเป๋าตังค์ครับไปเลือกหาในแอปกระเป๋าตังค์ได้นะครับไม่ใช่ว่าไปเลือกหาในกระเป๋าตังค์แฟนนะครับอันนั้นก็จะเจอแต่ จุดๆๆนะครับ นี่ครับ ชุดที่สองนี่ก็เป็น ศูนย์เก้าครับให้เน้นไปที่สี่ศูนย์เก้า สองศูนย์เก้า หนึ่งศูนย์เก้า สามศูนย์เก้า และก็ห้า ศูนย์เก้าครับ ไม่เยอะครับไม่หลายตัวครับไม่ปวดหัวครับ ชอบตัวไหนก็เลือกเน้นๆไปเต็งเลยครับ ก็ง่ายๆครับซื้อห้าหนึ่งกับศูนย์เก้าจบข่าวครับ ส่วนตัวหน้าก็ชอบตัวไหนก็เลือกเอาครับ ส่วนตัวเลขวิ่งนี้ก็ครับวิ่งบนครับวิ่งบนนี่ครับ สองตัวครับ confirm ครับวิ่งบนครับ นี่ครับวิ่งบนครับ วิ่งบนเราให้วิ่งไปที่ห้ากับหนึ่งหรือหนึ่งกับห้าครับ ส่วนกันบนครับกันบนเราก็มีให้ครับกันบนครับ นี่ครับกันบนครับ เพราะบนนี้เราก็ให้กันบนไว้ที่ศูนย์แปดครับศูนย์แปดนะครับกันบนครับ ส่วนล่างก็ ให้เน้นไปที่เก้าหนึ่งครับเก้าหนึ่งวิ่งล่างก็เก้ากับหกครับ ส่วนคุณพี่ท่านไหนที่ อยากจะได้หกตัวไปซื้อลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งก็เราก็จะมีให้นะครับ เผื่อจะตรงกับตัวเลขนำโชคในใจ พี่ๆเพื่อนๆนะครับ นี่คือหกตัว ให้ไปลุ้นรางวัลที่หนึ่งดูนะครับ เผื่อคนไหนจะหาซื้อได้นะครับ เคยมีคนถูกรางวัลใกล้เคียงมาแล้วนะครับ เคยมีคนถูกรางวัลใกล้เคียงมาแล้วครับ ไม่แน่ครับ งวดนี้เศรษฐีคนใหม่อาจจะเป็น คนที่ชมคลิปนี้ก็ได้ครับ นี่ครับก็คือทีเด็ดของ เตอร์ดินลำธารครับ นี่ถือว่าเป็นทีเด็ดเลยนะครับ แต่ละงวดเราจะปล่อยไปแค่สองคลิปครับ อี พี หนึ่งกับ อี พี สองครับ นี่คือตัวเลขนำโชคของเตอร์ดินลำธารนะครับ ตรงกับตัวเลขในใจเพื่อนๆพี่ๆหรือเปล่าครับ นี่คือหกตัวครับ ลองไปหาดูลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งดูนะครับ มีไม่เยอะครับ มีไม่เยอะครับ ตัวเลขนำโชคของเตอร์ดินลำธารครับ นี่ก็คืออีกหกตัวหนึ่งครับ อีกหกตัว ชุดที่สองครับ สวยๆทางนั้นครับ งวดนี้ครับ ตรงกับตัวเลขในใจ เพื่อนๆพี่ๆหรือเปล่าครับ เราจะให้หกตัวเราจะให้สองชุดครับ เผื่อใครจะหาซื้อได้นะครับ หกตัวชุดแรกก็หนึ่งสี่สี่ เก้าห้าหนึ่งครับ หนึ่งสี่สี่เก้าห้าหนึ่งครับ ไม่แน่นะครับงวดนี้ เศรษฐีคนใหม่อาจจะเป็นคนที่ ได้ดูคลิปเตอร์ดินลำธารก็ได้ครับ แต่ละงวดนี้เราก็จะปล่อยแค่สองคลิปครับแค่สองคลิป ให้กับ เพื่อนๆ พี่ๆได้ดูนะครับเราจะไม่ปล่อย เยอะนะครับ ของเราจะเน้นครับ ของเราจะเน้นไปที่ตัวเลขนะครับเราจะไม่เน้นไปที่คลิปครับ ฝากติดตามด้วยนะครับฝากติดตามด้วยครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ นี่ครับก็คือชุดที่สองครับ ชุดที่สองนี่ก็คือหกตัวนี้ก็คือ ศูนย์เก้าสี่ สองศูนย์เก้า ศูนย์เก้าสี่ สองศูนย์เก้า ถ้าหาสองศูนย์เก้าไม่ได้ก็สองศูนย์แปดก็ได้ครับสองศูนย์แปดอย่างเงี้ยศูนย์เก้าสี่ สองศูนย์เก้าหรือศูนย์เก้าสี่ สองศูนย์แปด ส่วนอีกชุดหนึ่ง หนึ่งสี่สี่ เก้าห้าหนึ่ง หนึ่งสี่สี่ เก้าห้าหนึ่ง ถ้าหาหนึ่งสี่สี่ เก้าห้าหนึ่งไม่ได้ก็หาหนึ่งสี่สี่ เก้าห้าศูนย์ก็ได้ครับหนึ่งสี่สี่ เก้าห้าศูนย์ก็ได้ครับ นี่ก็สรุป ตัวเลขนำโชคทีเด็ดของเตอร์ดินลำธารนะครับ เราให้มาก็รวมทั้งหมดก็คือสิบชุดครับสิบชุด แต่ว่า สิบชุดนี่ก็คือสามตัว สามตัวตรงนะครับสิบชุด ส่วนเลขท้ายนี่ก็จะมีแค่สองชุดครับ เราจะทวนตัวเลขใหม่นะครับเก้า ห้าหนึ่งนะครับ เก้าห้าหนึ่ง แปดห้าหนึ่ง เจ็ดห้าหนึ่ง หกห้าหนึ่ง สี่ห้าหนึ่งสำหรับคนที่ชอบห้าหนึ่งนะครับหรือเราจะไล่ยาวไปตั้งแต่ศูนย์ ห้า หนึ่ง หนึ่ง ห้า หนึ่ง สอง ห้า หนึ่ง สาม ห้า หนึ่งไปถึงเก้า ห้า หนึ่งก็ได้นะครับ ส่วนอีกชุดหนึ่งครับก็คือ สี่ ศูนย์ เก้า สอง ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ เก้าและก็ห้า ศูนย์ เก้าครับ ถ้าเรายัง คิดว่า มันจะไม่มี หลักร้อยในตัวนี้เราก็ไล่ไปเลยครับตั้งแต่ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ เก้าไปถึงเก้า ศูนย์ เก้าก็ได้ครับ ส่วนวิ่งครับวิ่งบนนะครับวิ่งบนให้วิ่งไปที่หนึ่งกับห้านะครับสำหรับ คุณพี่ท่านใดที่ชอบ อ วิ่งนะครับให้เน้นไปที่หนึ่งกับห้าครับส่วนวิ่งล่างนี่ก็เน้นไปที่เก้ากับหกนะครับเก้า หก กันบนนี่ก็ศูนย์ แปดครับ ส่วนล่างนี่ก็เก้า หนึ่งนะครับ สำหรับคุณพี่ท่านใดที่ชอบ ไม่ชอบ สามตัวท้ายครับชอบหกตัวครับ สลากกินแบ่งรัฐบาลก็ไปหาซื้อได้ครับ ชุดแรกที่เราให้ไปก็คือหนึ่ง สี่ สี่ เก้า ห้า หนึ่ง หนึ่ง สี่ สี่ เก้า ห้า หนึ่ง และอีกชุดหนึ่งก็คือศูนย์ เก้า สี่ สอง ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า สี่ สอง ศูนย์ เก้า ไม่เยอะครับตัวเลขนำโชคของเตอร์ดินลำธารครับทีเด็ดตัวเลขนำโชคเตอร์ดินลำธารนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ถ้าตัวไหนตรงกับตัวเลขนำโชคในใจของพี่ๆเพื่อนๆก็จัดหนักจัดเต็มได้เลยครับ สำหรับคลิปคลิปนี้ก็ขอ จบไว้เพียงเท่านี้ครับฝากติดตามเตอร์ดินลำธารด้วยนะครับ ก่อนสลากกินแบ่งรัฐบาลจะออกเราจะมาลง ทุกๆงวดครับทุกๆงวดเราก็จะลงทุกๆสองคลิปครับไม่เยอะครับ ก็ก่อนสลากกินแบ่งออกก็ประมาณอาทิตย์หนึ่งครับ เราจะปล่อยไปให้แค่สองคลิปครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ สำหรับ คลิปคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ฝากติดตามตัวเลขนำโชคเตอร์ดินลำธารด้วยนะครับขอให้ทุกๆคน โชคดีเป็นเศรษฐีคนใหม่งวดนี้ครับ เฮงเฮงปังปังครับสวัสดีครับ